สวัสดีค่ะ พี่รันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ เออ คลิปนี้ก็จะมาคุยเรื่อง เอ่อ บอสโจ นะคะ พ่อโจ นะคะ เมื่อคืนนี้พ่อโจภูมิใจมากนะคะ เอ่อ กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เมื่อคืนที่น้องอุ๋งอิ๋งเล่นอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ เล่นอยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ เอฟ ซี มาให้กำลังใจมากเลยนะคะ มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเต็มหน้าห้าน เต็มหน้าห้านเลยนะคะ บอสโจภูมิใจสุดๆ ดีใจสุดๆนะคะ เอฟ ซี มาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเหนือแน่นเลย แล้วก็เป็นภาพที่ประทับใจนะพี่รันว่า แล้วเป็นภาพที่ประทับใจ แล้วก็เป็นภาพที่ เอ่อ มันหาดูได้ยากอะนะ อ่า อุ๋งอิ๋งก็ตอนนี้พรุ่งนี้นะคะ เพลงก็จะปล่อยนะคะ เพลงของ อ่า อ่า ของ อ่า ของพ่อ น้องอุ๋งอิ๋งเอาขึ้น ขึ้นมาร้องนะคะ จบแบบบอเทนะคะ สไตล์ของน้องอุ๋งอิ๋ง พรุ่งนี้เราก็มาช่วยกันดันนะคะ พรุ่งนี้เราก็มาช่วยกันดัน แล้วก็ เอ่อ ด- ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งทุกครั้งที่เวลาขึ้นเวทีมี เอฟ ซี เข้าให้กำลังใจทุกครั้ง เอ่อ พี่รันอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ เอ่อ แม่รันอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นก็เป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วก็เป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งตลอดไปนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆ เอ่อ ที่ เอ่อ เราควรรักษาไว้ก็คือความดี ความดีแล้วก็ อ่า เด็กกตัญญูเนาะ ความดี ทำดีทุกครั้งทุกวันนะพี่รันว่ามันจะทำให้เรา อ่า อ่า ชีวิตเราจะดีขึ้น แล้วก็ เอฟ ซี นะคะ บ่อยากเว้าค่ะ ก็เว้าไปแล้ว เว้าไปแล้วนะคะ แต่ก็สิ สิเว้าอีก อยากจะพูดอีกนะคะ หยอดเงินเก็บกระปุก หยอดเงินใส่กระปุกมาทั้งชีวิตนะคะ เอ่อ มา แล้วก็อุ๋งอิ๋งไปเล่นที่ขอนแก่นนะคะ อุ๋งอิ๋งไปเล่นที่ อุ๋งอิ๋งที่ไปเล่น ไปเล่นที่ขอนแก่น ก็ให้เอาเงินในกระปุกหอบมาให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สุดยอดมากค่ะ นะคะ รักเธอนะคะ ให้ใจเธอ รักเธอ เอา เอาไปให้หลัง อ่า หน้าเวทีนะคะ กระปุกเงินนะคะ เอาไปให้ในหน้าเวที แล้วก็ทุกคนก็รับแล้วก็เอาไปหลังห้าน บอสโจว่าจะ จะนับกันไหม แม่หน่อยว่าจะนับกันไหมเนี่ย ถ้านับกันก็คงจะไม่เสร็จหรอกนะคะ วันนี้ พ่อโจบอกว่าไม่ต้องนับหรอก เออ นับวันนี้ก็คงไม่เสร็จหรอก คงสว่างคาตาพอดีนะคะ อยากจะรู้จังนะคะว่าคุณเป็นใครนะคะ รักองค์อิงมากมายขนาดนี้นะคะ เงินหยอดกระปุกทั้งชีวิตนะคะ หยอดมา หยอดมา แล้วก็ยกมาให้น้ององค์อิงนะคะ น่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาท เหรียญสิบบาท เหรียญห้าบาทนะพี่รันว่าน่าจะหลายเยอะอยู่นะ นี่แหละเขาเรียกความรักบริสุทธิ์นะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ แล้วก็ทำให้น้อง มี ทำให้ เอฟ ซี หลายๆท่าน ทุกหลายๆคนได้เห็น แล้วก็ปลื้ม ปลื้มปิติไปด้วย ดีใจกับน้องไปด้วยนะคะ อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ เอฟ ซี ก็จะรักน้องอิงไปแบบนี้ตลอดไปนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องอิงตลอดนะคะ เจ้าเป็นผู้ใดนะคะที่หอบเงินมาให้อุ๋งอิงถึงหน้าห้าน เป็นเงินเหรียญทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นเงินเหรียญเป็นเงินเหรียญทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ดีใจกับน้องอุ๋งอิงทุกครั้งที่ไปแสดงแต่ละที่แต่ละที่มี เอฟ ซี มาให้กำลังใจมากมายมากมายเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจพี่รันนะคะ ก็เอามาลงคลิปคุยเรื่องน้องอิงสั้นๆแบบนี้แหละนะคะ มาคุยแล้วก็มันก็จะมีคลิปนะ แต่เราก็มานั่งพูดดีกว่าเนาะนั่งพูดนั่งคุยก็สุดยอดมากค่ะนะคะ เอฟ ซี คนนี้ได้ใจนะคะ แล้วก็รักน้องอิงมากๆ และทุกคนก็รักน้องอิงนะคะน้องไม่ว่าน้องอิงจะเป็นแบบไหนเราก็รักของเรานะคะ รักแล้วก็จะติดตามน้องตลอดไปนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่รันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เราก็มาคุยกันสั้นๆ เล็กๆนะคะ สิ่งดีๆ ที่เขาเรียกว่ารัก หอบเงินมาทั้งกระปุกมาให้เธอคนเดียวนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ เลิฟๆค่ะ